ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโค้ชปุ้มปุ้ยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลและก็ให้คำแนะนำมาค่ะไม่ทราบที่จะให้เรียกคุณอะไรดีคะ
หมวยค่ะ
ค่ะคุณหมวยยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ค่ะปุ้มเห็นคุณหมวยอะค่ะทักเข้ามาในเพจนะคะ ไม่ทราบว่าคุณหมวยสนใจธุรกิจอินดีม ยังไงเหรอคะ
อินดีมที่พี่กดไปพี่เห็นโฆษณาว่าหารายได้เสริมไม่ต้องขายของเพราะพี่ไม่ชอบขายของก็เลยบอกว่ารายได้เสริมไม่ขายของเออน่าสนใจก็เลยกดมาค่ะ
ค่ะค่ะก็คือบริษัทอินดิมของเรานะคะจัดทำขึ้น โดยมีคุณก้องนะคะเป็นประธานบริษัท คุณก้องอายุน้อยร้อยล้านคุณหมวยรู้จักไหมคะคุณ ที่เป็นเจ้าของ
รู้จักค่ะรู้จักค่ะ
ค่ะก็คือคุณจุดประสงค์ของคุณก้องนะคะก็คือช่วย
ค่ะ
ที่จะให้เรามีรายได้เสริมแล้วก็ช่วยให้เราปลดหนี้อะค่ะคุณหมวยคือการทำงานของอินดีมอะค่ะ โดยส่วนมากแล้วรายได้ที่เราได้มาก็คือได้มาจากการประชาสัมพันธ์แล้วก็การบริโภคสินค้าค่ะคุณหมวย
อืม มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้มันไม่ได้เลยนะถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่พี่ไม่เอานะ
ค่ะก็คือถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะคุณหมวยปุ้มเองก็คงไม่ทำเหมือนกันค่ะแล้วก็คุณก้องเองนะคะซึ่งเป็นท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการนะคะก็คงจะไม่เอาชื่อเสียงนะคะมาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแน่นอนค่ะคือบริษัทอินดิมของเรานะคะได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะมีสคบรองรับค่ะคุณหมวยสามารถที่จะตรวจสอบได้ค่ะ
อืม แล้วตรงนี้พี่ถ้าพี่อยากได้ข้อมูลเลยอย่างเงี้ยอ๋อพี่ต้องหาเงินไหมพี่ต้องเตรียมทุนด้วยเปล่า
อืม
หรือว่ายังไงอะมันชวนคนมามันจะมีรายได้หรือเปล่าหรือยังไงอะคะระบบของมันอะมันพี่นึกภาพไม่ออกอะ
ค่ะก็คือปุ้มเองนะคะคุณหมวยเป็นทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ของบริษัทนะคะเรื่องข้อมูลของ คุณหมวยอะค่ะคุณหมวยเก็บข้อมูลที่คุณหมวยต้องการไว้นะคะแล้วก็ปุ้มจะมีที่ปรึกษาค่ะมาอธิบาย ข้อมูลต่างๆที่คุณหมวยอยากทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากอินดีมมายังไงแล้วก็ อินดีมเนี่ย มีรูปแบบการทำงานยังไงอะค่ะที่ปรึกษาของเราสามารถอธิบายให้คุณหมวยได้นะคะ
อืมตอนนี้คุณปุ้มโทรหาพี่แล้วพี่พร้อมฟังบอกพี่เลยพี่อยากรู้เลยอะอะพี่ไม่อยากรอละอะบอกพี่ได้ไหม บอกเลยพี่พร้อมจดอะพร้อมฟังเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือปุ้มเองนะคะคุณหมวยก็สามารถที่จะให้ข้อมูลในส่วนที่ปุ้มให้ได้นะคะเรื่องราวธุรกิจของอินดีมอะค่ะปุ้มอาจจะไม่มีข้อมูลที่แน่นพอค่ะซึ่งที่ปรึกษาของปุ้มเองนะคะสามารถที่จะตอบคำถามคุณหมวยได้อย่างถูกต้องและก็ชัดเจนมากกว่าค่ะคุณหมวยเก็บคำถามแล้วก็เก็บไว้ถามที่ปรึกษาของปุ้มดีกว่านะคะ
อืมพี่ต้องโทรหรือเขาจะโทรมาหาพี่หรือยังไงคะวิธีการจะไปคุยกับเขายังไงคะ
ค่ะ ก่อนอื่นอนุญาตถามคุณหมวยนะคะไม่ทราบว่าพรุ่งนี้อะค่ะคุณหมวยสะดวกว่างตอนเช้าหรือตอนเย็นดีคะ
เออสะดวกตอนไหนเหรอขอเป็นตอนเย็นนะคะก็สักทุ่มหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะประมาณทุ่มหนึ่งนะคะเดี๋ยวถือสายรอสักครู่นะคะปุ้มขออนุญาต confirm ที่ปรึกษาแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะคุณหมวย ปุ้มนัดที่ปรึกษาไว้ประมาณทุ่มหนึ่งเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะปุ้มขออนุญาตสร้างรายกลุ่มนะคะเดี๋ยวจะให้คุณหมวยเข้าร่วมรายกลุ่มก่อนนะคะเพื่อที่จะ พูดคุยกับที่ปรึกษานะคะคุณหมวยกดเข้าร่วมก่อนเลยค่ะ
โอเคพี่กดแล้วค่ะ
ค่ะแล้วประมาณใกล้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะปุ้มจะโทรหาคุณหมวยอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณคุณหมวยมากๆเลยค่ะที่ สละเวลามารับข้อมูลดีๆกับเรา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ